สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูติ๊กเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูติ๊กจะมาสอนวิชาสปช เรื่องกลางวันกลางคืน สังเกตเห็นไหมว่าทำไมตอนกลางวันถึงมีพระอาทิตย์ พระอาทิตย์มีสีอะไรบ้างคะ ตอนกลางคืนจะมองเห็นพระจันทร์และดวงดาว พระจันทร์มีสีอะไรบ้างคะ วันนี้ครูติ๊กจะมาบอกประโยชน์ของพระอาทิตย์ มาเล่านิทานให้เด็กๆฟัง นิทานเรื่องกลางวันกลางคืน พระอาทิตย์ขึ้นตื่นนอนลืมตา แสงแดดแจ่มจ้าเรียกว่ากลางวัน กลางวันนั้นดี ดูมีสีสัน เห็นทุกสิ่งนั้น สารพันรอบกาย ตากเนื้อตากปลา ตากผ้าก็ดี ผ้าแห้งเร็วลี่ ดูสิเดียวเดียว แต่พอแดดหมด อาทิตย์ลดเลี้ยว จันทร์เด่นดวงเดียว กับดาวพราวตา พระจันทร์ลอยอยู่ในหมู่ดารา จำไว้เถิดหนา เรียกว่ากลางคืน กลางคืนมืดมิด ดวงจิตสดชื่น ในยามค่ำคืน พักผ่อนกายา หนูจ๋ายังเล็ก เด็กไร้เดียงสา เมื่อถึงเวลามานอนเร็วไว พอตื่นขึ้นมา หน้าตาสดใส ยิ้มรับวันใหม่ จิตใจเบิกบาน เห็นไหมหนูจ๋า เวลาผันผ่าน กลางคืนกลางวัน หมุนเวียนเปลี่ยนไป เป็นยังไงบ้างคะ นิทานสนุกไหมคะ วันนี้คุณติ๊กก็มีแบบฝึกหัดมาฝากเด็กๆนะคะ หน้า สิบสาม และก็ สิบสี่ เขาบอกให้นักเรียน เขียนตามรอยเส้นปะพระอาทิตย์และพระจันทร์ให้สวยงาม แล้วก็มีหน้า สิบห้า และก็ สิบหก ไหนทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ